สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกมบันทึกลับ3ก๊ก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวสัตว์เทพฟ้ารุ้ง Gen 1ชิ้นส่วนวิญญาณเทพเจ้าตี้เจียง ซึ่งก็ได้เข้ามาให้ทำการแลกกันแล้วนะครับในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นกิจก่อนหน้านี้นะครับกิจแล่นเรือหรือว่ากิจตอนช่วงนี้นะครับคือกิจทำอาหารนะครับเพื่อนๆก็สามารถแลกกันได้แล้วนะครับ และก็คาดว่านะครับเพื่อนๆบางท่านน่าจะมีกันแล้วนะครับ หรือนะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แลกนะครับก็รอไว้แลกในช่วงกิจกรรมสั่งการใต้ล่าก็ได้นะครับในช่วงนั้นก็จะมีเข้ามาให้แลกกันนะครับ สำหรับในระหว่างนี้นะครับเราก็มาทำความรู้จักกันนะครับกับสัตว์เทพฟ้ารุ้ง Gen 1ตัวนี้นะครับว่ามีความสามารถอย่างไรและมี skill อะไรบ้างนะครับ และเมื่อเราแลกมาแล้วนั้นนะครับสามารถนำมาใส่ให้ทีมแล้วช่วยทีมของเราได้อย่างไรบ้างนะครับในคลิปนี้มีคำตอบกัน ก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับ ในการเปลี่ยนนั้นนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนเอาจักรพรรดิมังกรเขียวออกไปเลยนะครับแล้วก็จะเอาเทพเจ้าตี้เจียงไปแทนนะครับ แล้วเรานะครับก็จะเอาจักรพรรดิมังกรเขียวมาใส่ในส่วนของบูชา ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับก็จะทำการอัพเลเวลให้สัตว์เทพให้สุดไปเลยนะครับอัพทั้งหมดไปเลย ก็จะได้มานะครับที่เลเวล398นะครับ และก็เข้ามาในส่วนของการอัพบูชาต่อเลยนะครับ ก็จะทำการอัพนะครับจนกว่าจะหมดเท่าที่จะอัพได้นะครับ การอัพแบบนี้นะครับพลังลบของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูความสามารถของสัตว์เทพกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับเราไปดูตัวอย่างการออก skill กันก่อนนะครับ skill นะครับก็คือคืนเลือดเพื่อนนะครับโล่ป้องกันสะท้อน damage ลักษณะการโจมตีก็จะเป็นการเอาท้องนะครับทับไป1ที สำหรับ skill แรกนั้นนะครับก็มีชื่อว่าสีสมุทรสงบนะครับจะเป็น skill สัตว์เทพ เมื่อเริ่มรอบที่2จะสุ่มให้ฝ่ายตน2รายได้รับเอฟเฟกต์รักษา 39% ของค่า HP สูงสุดของตนเองแสดงว่าสัตว์เทพตัวนี้นะครับก็จะออกมาในรอบที่2นั่นเองนะครับและจะทำการสุ่มให้ฝ่ายเรานะครับ2คนได้รับเอฟเฟกต์รักษา 39% คิดจากค่า HP นะครับของแม่ทัพที่ได้รับการสุ่มมานะครับและจะทำการสร้าง damage สัตว์เทพอาญาสวรรค์ 2,275% ใส่ศัตรู1รายนะครับแบบสุ่มด้วยนะครับ และจะทำการเพิ่มนะครับเทวาอารักษ์นะครับให้ฝ่ายเรา2รายแบบสุ่มต่อเนื่องทั้งการต่อสู้นะครับฝ่ายเราจะได้รับเทวาอารักษ์นะครับ2คนเรามาดูความหมายของเทวาอารักษ์กันนะครับได้รับโล่ป้องกันนะครับคิดจากค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับ 39% เมื่อโล่ถูกทำลายนะครับก็จะสร้าง damage ของค่า HP สูงสุดของเป้าหมาย 19% ใส่ศัตรู3รายแบบสุ่มจะไม่เกินนะครับ 190% ของค่าพลังโจมตีของตัวเองก็จะเป็นการโจมตีแบบจำกัด damage นะครับและ damage ที่ทำนั้นคิดจากเลือดของเป้าหมายด้วยนะครับ 19% ก็เอาเป็นว่านะครับเมื่อโล่แตกก็ยังสามารถทำ damage ได้อีกด้วยนะครับ และ skill ต่อมานะครับเรามาดู skill ปกปักกันบ้างนะครับก็จะมีชื่อว่าสายเลือดทายาทเทพเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำการปล่อยแสงนิมิตมงคลนะครับให้กับฝ่ายตน2รายแบบสุ่มจะอยู่ต่อเนื่องทั้งการต่อสู้เลยนะครับฝ่ายเราก็จะได้รับนะครับแสงนิมิตมงคล2คนนะครับและก็ยังเพิ่มอีกนะครับเสียงเข่นฆ่านะครับให้กับฝ่ายตน3รายแบบสุ่มก็จะมีฝ่ายเรา3รายนะครับที่จะได้รับเสียงเข่นฆ่านะครับต่อเนื่อง3รอบและจะทำการเพิ่มนะครับกุญชรไร้ลักษณ์ให้กับฝ่ายศัตรู3รายแบบสุ่มต่อเนื่อง3รอบนะครับฝ่ายศัตรูนั้นนะครับก็จะได้รับกุญชรไร้ลักษณ์นะครับ3ราย อันแรกนะครับเรามาดูความหมายของแสงนิมิตมงคลนะครับ damage สัตว์เทพที่ฝ่ายตนได้รับนะครับจะลดลง 3% หากสัตว์เทพคุณภาพต่ำกว่าแดงรุ้งนะครับ damage นี้จะลดลงไปอีก 52% นะครับก็แสดงว่าเมื่อทีมเรานะครับได้รับแสงนิมิตมงคลนะครับ damage สัตว์เทพของศัตรูนะครับที่ฝ่ายเราจะได้รับนะครับจะลดลงไป 3% นะครับถ้าหากต่ำกว่าคุณภาพแดงรุ้งลงมาก็คือคุณภาพรุ้งนะครับลงมาเลยก็จะได้ damage เบาลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 52% นะครับและความหมายอันต่อมานะครับเสียงเข่นฆ่านะครับเลี่ยง critical อาญาสวรรค์และเลี่ยง damage อาญาสวรรค์นะครับเพิ่มขึ้น 23% ก็จะทำให้ทีมของเราที่ได้รับ buff นี้นะครับก็จะทำการเลี่ยง critical อาญาสวรรค์ได้และเลี่ยง damage อาญาสวรรค์ได้เพิ่มขึ้นนะครับ 23% และอันต่อมานะครับความหมายกุญชรไร้ลักษณ์นะครับก็คือว่านะครับลดพลังโจมตีลงไปนะครับ 40% damage อาญาสวรรค์นะครับและ damage สุดท้ายอาญาสวรรค์จะถูกลดลงนะครับไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะครับลดลงไป 23% อันนี้คือของฝ่ายศัตรูนะครับ สกิลปกปักของสัตว์เทพอันนี้นะครับก็จะเป็นสาย buff โดยแท้จริงเลยนะครับก็จะสามารถ buff ให้กับทีมของเราได้ดีขึ้นมากเลยนะครับและไป debuff นะครับก็คือทำ buff ผลเสียให้กับศัตรูนะครับได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ และสกิลอันต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลบูชานะครับมังกรเขียวทรงอำนาจ สกิลบูชานี้นะครับจะเป็นสกิลของสัตว์เทพที่เรานำมาบูชานะครับในที่นี้จะเป็นจักรพรรดิมังกรเขียวนะครับก็จะได้เป็นสกิลของจักรพรรดิมังกรเขียวมาไว้ในนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้จะสุ่มให้ฝ่ายตน2รายนะครับเข้าสู่สถานะอำนาจมังกร ต่อเนื่อง3รอบและเมื่อเริ่มการต่อสู้อีกนะครับแม่ทัพฝ่ายตน3รายนะครับแบบสุ่มนะครับก็คือสุ่มแม่ทัพ3รายนะครับจะทำการหลบหลีกอาญาสวรรค์เพิ่มขึ้น 6% ต่อเนื่อง3รอบนะครับ ก็จะเพิ่มการหลบหลีกนะครับของการโจมตีฟ้ารุ้งนะครับ 6% ความหมายของอำนาจมังกรนั้นนะครับก็หมายความว่าตำแหน่งที่มีสถานะอำนาจมังกรก็คือแม่ทัพที่เรา ได้ buff นะครับอำนาจมังกรขอบเขตการโจมตีนะครับจะบวก1สูงสุดนะครับสามารถถึงได้บวก6เลยนะครับขอบเขตการโจมตีนี้ก็จะหมายความว่า จำนวนแม่ทัพที่โจมตีนะครับอย่างเช่น1ตัวถ้าบวกอีก1ขอบเขตบวกอีก1ก็เป็นโจมตีแม่ทัพได้2ตัวนะครับถ้าสูงสุดได้6ก็คือโจมตีแม่ทัพได้6ตัวนะครับการโจมตีใดๆก็ตามนะครับจะสุ่มศัตรูขโมย buff สูงสุด2รายการอันนี้หมายความว่าจะสุ่มขโมย buff ของศัตรูมา2รายการนะครับเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เกิน1ครั้งต่อรอบก็คือว่าเกิดได้แค่รอบละ1ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มการหลบหลีกอาญาสวรรค์ให้กับแม่ทัพของเรานะครับและก็เพิ่มขอบเขตการโจมตีให้กับแม่ทัพของเราได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับของสกิลสัตว์เทพนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับเราไปดูการออกสกิลจริงๆเลยนะครับในการต่อสู้ดูนะครับว่าสัตว์เทพนั้นจะ buff ให้กับแม่ทัพแดงรุ้งของเราได้หรือเปล่านะครับหรือว่า buff ได้แต่แม่ทัพฟ้ารุ้งเท่านั้นนะครับเราต้องไปพิสูจน์กันนะครับ เราก็จะมาทดสอบกันในด่าน dungeon นะครับ สำหรับทีมของผมทีมนี้นะครับผมก็จะมีเตียวหุยนะครับแล้วก็ซุนเซ็กนะครับจะเป็นแม่ทัพฟ้ารุ้ง2ตัวนะครับโดยทีมนี้นะครับ main หลักแล้วนะครับจะเป็นสายจกนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าเมื่อเริ่มเกมนั้นนะครับสถานะต่างๆของทีมที่เราจะได้รับนะครับได้รับอะไรบ้างนะครับ ในแม่ทัพตัวแรกนะครับเรามาดูเตียวหุยกันก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับเตียวหุยนั้นได้รับนะครับแสงนิมิตมงคลนะครับ damage สัตว์เทพที่ได้รับจะลดลงนะครับ และอันที่2นะครับจะได้รับเสียงเข่นฆ่านะครับเลี่ยง critical อาญาสวรรค์เพิ่มขึ้น และในสำหรับแม่ทัพซุนเซ็กนะครับจะได้รับนะครับหลบหลีกอาญาสวรรค์นะครับอัตราหลบหลีกอาญาสวรรค์เพิ่มขึ้น และต่อมานะครับเรามาดูในฝั่งของแม่ทัพแดงลุงกันบ้างนะครับว่าจะได้รับ buff ของฟารุงหรือเปล่านะครับในส่วนของแม่ทัพกวนอูนะครับแม่ทัพกวนอูนั้นนะครับจะได้รับอำนาจมังกรนะครับขอบเขตโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับสูงสุด6ราย แต่เรายังไม่เห็น buff ของฟ้ารุงเลยนะครับต้องมาดูกันนะครับว่าแม่ทัพแดงรุงนั้นได้รับ buff ของฟ้ารุงหรือเปล่านะครับ ลองไปดูที่แม่ทัพแดงรุงอีกตัวหนึ่งนะครับจกหยงนะครับว่าจะได้รับหรือเปล่านะครับจกหยงนั้นก็ได้รับอำนาจมังกรเหมือนกันนะครับ ซึ่งอำนาจมังกรนี้นะครับเป็น buff ของแดงลุงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นของจักรพรรดิมังกรเขียวนะครับ นี่นะครับได้รับอยู่นะครับหลบหลีกอาญาสวรรค์นะครับอัตราหลบหลีกอาญาสวรรค์เพิ่มขึ้นนะครับก็แสดงว่าแม่ทัพแดงรุ้งนั้นก็ได้ buff ของฟ้ารุ้งอยู่นะครับ ลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับแม่ทัพเล่าปีนะครับ แม่ทัพเล่าปีนั้นนะครับได้รับเสียงเข่นฆ่านะครับเลี่ยง critical อาญาสวรรค์เพิ่มขึ้นนะครับก็สรุปแล้วนะครับแม่ทัพแดงรุ้งนั้นก็จะได้รับ buff ฟ้ารุ้งนะครับและแม่ทัพฟ้ารุ้งนั้นก็จะได้รับแค่ buff ฟ้ารุ้งเท่านั้นนะครับจะไม่ได้รับ buff ของแดงรุ้งนะครับแสดงว่า buff ที่สูงกว่าจะทำให้แม่ทัพทั้งหมดในทีมได้รับอยู่นะครับแต่ buff ที่ต่ำกว่าฟ้ารุ้งไปนะครับตัวฟ้ารุ้งนั้นก็จะไม่ได้รับ buff เลยนะครับ
ความแค้นกัดกินหัวใจ
และเมื่อเข้าสู่ในรอบที่2นะครับ สัตว์เทพนั้นก็ทยอยกันออกมาใส่ skill กันเต็มที่เลยนะครับก็มาถึงตาของเทพเจ้าตี้เจียงแล้วนะครับ ก็ทำการเอาท้องทุบไปหนึ่งทีนะครับ
คารวะสวนท่อคารวะสวนท่อ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับ ก็มาดูสรุปกันนะครับ ปรากฏว่าเล่าปีได้ดีที่สุดนะครับ และ damage ของเทพเจ้าตี้เจียงนั้นนะครับ ก็ทำ damage ได้ไปประมาณ 140,000 นะครับ B เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในการรีวิวสัตว์เทพฟ้ารุ้ง Gen 1นั้นนะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าหากชอบนะครับทำการกดไลค์ให้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ